ทีนี้มาในเรื่องของงานแสดงความคิดเห็นก่อนที่เราจะ
อืม
move on ไปคุยเรื่องอื่นนะเออมันจะมีพวก opinion giving ต่างๆหรือว่าพวก argumentative essay อะไรเงี้ย
อืม
มัน มันเป็นยังไงเหรอโจทย์สิงคโปร์เนี่ยมันอืม
อืม ก็คือคือจริงๆแล้วโจทย์สิงคโปร์ถ้าเทียบเอ่อจริงๆแล้วคุณเจนก็ได้พูดมาแล้วเรื่องการ
อืม
เอ่อของระบบอ่าหลักสูตร igcse เนาะที่เป็น
ค่ะ
English as a Second Language ซึ่งจริงๆแล้วโจทย์งานเขียนเนี่ยคล้ายกันเลยกับของงานเขียนของสิงคโปร์เพราะว่าจะเน้นเรื่องเรื่องใกล้ๆตัวอ่าอาจจะเป็นเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัวเรื่องอ่าที่โรงเรียนเรื่องกิจกรรมที่ทำแบบ
อืม
music sports อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เอ่อเราอาจจะเทียบเคียงได้คล้ายๆกันเลย แต่ความที่ไม่คล้ายกันก็จะมีเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นเอ่อ English as a second language เนี่ยเขาอาจจะถามเรื่องที่เป็นแบบเอ่อมากกว่านั้นอย่างเช่นเรื่องเอ่อการเป็น vegetarian มันดีหรือไม่ดียังไงการกินเนื้อสัตว์ดีไหม
อืมอืม
ซึ่งในเนี้ยจะไม่เจอในโจทย์สิงคโปร์อืมคือสิงคโปร์เนี่ยจะโฟกัสที่การเรียนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องกิจกรรมที่โรงเรียน คือเป็นเรื่องที่เขาสามารถนึกในตอนนั้นได้เลยแล้วก็มาเขียนได้ภายในเวลาแบบที่จำกัดตอนสอบอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืม
แล้วโทนในการเขียนก็อาจจะดูเป็นทางการกว่าอืมซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นจุดที่ต้องมีปรับกันบ้างนิดหน่อยเรื่องภาษาเขียนหรือว่าสไตล์ในการเขียนอืมใช่ค่ะ
คือของสิงคโปร์มันอาจจะไม่ได้มีความเป็น socialism ขนาดนั้น มันจะมีความแบบค่อนข้างเป็น educational style นี่แหละค่ะ แต่ว่าทีนี้อย่างการให้ opinion ของเด็กแต่ละคนอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีปัญหาคล้ายๆกับเด็กที่คิดเรื่องไม่ออก
อืม
เพราะก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยดี
เออ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องมาช่วยเขาในการ ซึ่งไม่ผิดนะคะ บางทีแบบเด็กบางคนก็ไม่ได้ มีความคิดเห็นในทุกเรื่องตลอดเวลาอาจจะยังไม่ถึงวัยด้วยบางคนอย่างเงี้ยต้องมามีความคิดเห็นในเรื่องบางเรื่องตั้งแต่อายุสิบสองอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย
ยังไม่อาจจะยังไม่ถึงวัยเนอะด้วยวัยของเขาอืม ในสิบสองต้องมาคิดว่าเป็น vegetarian <laughs> ดีไหมอาจจะบางคนอาจจะคิดได้แต่บางคนก็อาจจะนึกไม่
อ๋อ
เออบางคนก็แบบแล้วมันมีแล้วมันมีปัญหาอะไรกับกินโมโม่พาราไดซ์หรออะไรเงี้ย
ออก เผื่อต้องฝึกอะไรเงี้ย <laughs>
ใช่แต่ว่าก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเวลาที่โรสพยายามโค้ชเด็กอะเนาะเราก็จะใช้คำว่าสมมติ
อืม
ควรใส่ยูนิฟอร์มไหม
อืม
อ่ะเราก็ให้เขาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเลย แล้วก็กางชาร์ตออกมาว่า
อืม
สมมุติว่าให้สมมติว่าตัวเองเห็นด้วยอย่างเดียว แล้วข้อดีของมันคืออะไรข้อดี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 แล้วข้อข้อข้อเสียของการไม่ใส่คืออะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะแล้วก็กลับมาที่ไม่เห็นด้วยอย่างเดียวเลย
อืม อืม
ให้ไม่เห็นด้วยกับยูนิฟอร์มแล้วก็หลังจากนั้น ให้เขามองกระดานที่เห็นทุกอย่างนะว่ามันมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม
แล้วตัวเขาจริงๆคิดยังไง
อืม
พอหลังจากนั้นปั๊บเขาจะมี material ในการเอาไปเขียนต่อละว่าสมมติว่าถ้าเขาอยู่ฝั่งว่า
อืม
เออเขาเห็นด้วยกับการใส่ยูนิฟอร์มเขาจะได้รู้ว่าโอเคเขาต้องดึงอันนี้เข้ามา support argument ของตัวเองนะเขาต้องดึงตรงนี้เข้ามาแล้วเขาก็อาจจะใส่
อืม
example ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือเรื่องที่เขานึกได้เข้ามาผสมด้วยมันก็จะประกอบออกมาเป็น essay หนึ่งตัว
ค่ะ
ทีนี้พอเราฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในการที่ให้เขาเห็นกระดานให้เขาเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยมันจะช่วย shape เขาขึ้นมาว่าโอเค เขาสามารถเริ่มให้ความคิดเห็นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกางกระดาษแล้ว
อืม ค่ะ
เขาสามารถแบบมีกระบวนการความคิดนี้ในหัวแล้วก็สามารถเขียนออกมาได้
อ่าก็ค่อยๆคิดได้เองเนาะแล้วก็จริงๆที่อยากจะเสริมที่เคยเห็นมาก็คือว่างานเขียนสิงคโปร์อ่ะถ้าบอกว่ามันแตกต่างจาก
ค่ะ
igcse ยังไงน่าจะเป็นในเรื่องของพอถึงชั้นระดับโตถ้าเทียบกับระดับ O level
อืม
กับ ไอ จี ที่เป็นอายุเท่ากันคือ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมสอบประมาณม สี่ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ต่างกันเยอะอยู่นะ
มันเออต่างกัน โดยที่ถ้างานเขียนของ ไอ จี มันจะมีเป็น paper แยกไปเลยเนาะใช่ปะเออแต่ของสิงคโปร์เนี่ยที่มันมีอันนึงที่เด่นมากเลยอะก็คือว่าทุกทุกครั้งที่เป็นงานเขียนข้อสอบสิงคโปร์ว่าจะเป็นข้อสอบในโรงเรียนหรือว่าข้อสอบที่สอบเข้าอ่ะ
ใช่
อืม
มันคือมันจะมีหัวข้อให้เลือกมีมี่สไตล์ให้เลือก
ใช
มีทั้ง argument ให้เลือกมีทั้ง narrative ให้เลือกมีทั้ง creative ให้เลือกหรือแม้กระทั่งเป็นพวกธีมอ่ะ
ธีม
descriptive ด้วยก็มี
เออ descriptive ใช่
ใช่ใช่
อืม
descriptive ก็คือ ก็อธิบายคร่าวๆเหมือนกับว่าให้แสดงมีทั้งแบบแสดงความคิดเห็นมีทั้งแบบให้แต่งเรื่องอะไรเงี้ยมีแบบให้บรรยายอะไรเงี้ยให้เห็นภาพใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบที่มีคำเป็นคำเดียวใช้คำว่า joy <laughs> หรือ
ใช่ อืมอืมอืม อืม
happiness อะไรเงี้ย
อ่า
เราให้คิดเองว่าจะเขียนอะไรเกี่ยวกับ happiness อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ในมุมหนึ่งมันก็แอบก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามัน
มันก็แฟร์ดีนะ
เด็กคนเด็กคนหนึ่งอ่ะไม่ ไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะเก่งทุกงานเขียนนะซึ่งซึ่งแต่ละคนมีความถนัดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
ใช่
ค่ะ
จะได้ฝึกไปในส่วนที่ตัวเองถนัดหรือว่าอย่างน้อยคือไปเจอโจทย์ที่ อันเนี้ยคิดไม่ออก ก็ยังมีโจทย์อีกกลุ่มหนึ่งให้เราเลือกทำได้จะเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม โอเคงั้นอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเขียนที่เราคุยกันนะคะคราวหน้าเนี่ยเราจะมาดูว่ามันมีคำถามเกี่ยวกับ เด็กไทยเด็กอินเตอร์หมายถึงหลักสูตรนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงผู้ชายมีความสามารถในเรื่องทางภาษาแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องนั้นค่ะ